เบิ่งนะพี่น้อง เอฟ ซี
ลำบากของชาวบ้านของชาวไร่ชาวนา เพื่อสิได้กินข้าว
อ่าตัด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  อุตส่าห์เก็บมาจากไหนาได้เนี่ย มาตากไว้ข้างบน ใส่ออกนอแน่นอนเนาะ เป็นตัวออกนออยู่บ่เนี่ย โอ้เพื่อจะได้กินข้าวพี่น้อง ตั้งชื่อให้สวยหรูเนาะกระดูกสันหลังของชาติเพิ่นว่า เลี้ยงคนทั้งโลกเพิ่นว่าซั่น อ่าครับ
เฮ็ดจั่งซี้บ่ได้กินดอก
มีแต่น้ำเลยพี่น้องเต็มเลย รายการเลยเนาะ งามไส้เลยว่ะ
เฮ็ดจั่งซี้บ่ได้กิน
เละตุ่มเป๊ะ
น้อยออกละบาดนี้เฮ็ดหยังกิน
อืม
เฮ็ดนาข้าวบ่ได้น้อยได้หลาย
เละตุ่มเป๊ะเอาลงไป เอาขึ้นมาจากน้ำมาตากน้ำ ฝนตกมาซะอีกว่าซั่น